สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมินก็จะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลนะคะ ในการดูแลบอนสีฮกหลง ให้เขามีใบที่สวยงาม กัดสีกัดลายได้แบบเด่นชัดนะคะ ซึ่งบอนสีฮกหลงเนี่ยมินก็ได้ปลูกเขาไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อนๆดูใบของเขาแบบกัดสีได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะบอนสีชนิดนี้จะเป็นบอนสีโบราณนะคะเพื่อนๆ เป็นบอนสีโบราณที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ทนต่อสภาพอากาศสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับวิธีการดูแลที่บ้านนั้นก็จะเป็นในเรื่องของดินนะคะเพื่อนๆ เราก็มาดูในเรื่องของดินนะคะ ที่มิ้นใช้ปลูกบอนสีเนี่ยมิ้นจะใช้ดินร่วนนะคะ ซึ่งดินร่วนเนี่ยก็จะเป็นดินร่วนที่ผสมกับใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆ ดินร่วนดินผสมกับใบก้ามปู หรืออาจจะเป็นดินที่ผสมกับใบมะขามนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของให้ดินเนี่ยเขาสามารถระบายน้ำได้ดี เป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในใบก้ามปูเนี่ยเขาก็มีธาตุอาหารเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไนโตรเจนนะคะ มีไนโตรเจนสูงที่จะบำรุงใบของบอนสีนะคะเพื่อนๆ บำรุงใบบำรุงต้น แล้วก็ให้เขาเนี่ยมีการแทงหน่อแทงรากได้เร็ว ถ้าดินนะคะเพื่อนๆดินเนี่ยเป็นดินที่ร่วนซุยดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็จะทำให้รากของบอนสีเนี่ยเขาสามารถหาอาหารได้เต็มที่นะคะ สามารถหาอาหารได้เต็มที่ที่จะไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ไปเลี้ยงใบของบอนสีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ถัดมาก็จะดูแลในเรื่องของน้ำนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ การให้น้ำของเขานะคะ เพื่อนๆก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ เราควรที่จะลดน้ำเขาทุกวันนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้มิ้นก็จะลดน้ำเขาทั้งเช้าและเย็นนะคะ เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยเขามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ เพราะว่าบอนสีเนี่ยเขาจะชอบความชื้นแต่ว่าไม่ชอบแฉะนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าบอนสีเนี่ยในช่วงหน้าหนาวหรือว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาจะมีการพักหัวมีการทิ้งใบ หรือว่าจะมีการชะงักการเจริญเติบโตนะคะ ก็เพราะว่าสาเหตุนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนกับช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะมีสภาพอากาศที่แห้งแล้งนั่นเองนะคะเพื่อนๆ บอนสีเนี่ยเขาจะชอบหน้าฝนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนเนี่ยบอนสีจะมีการเจริญเติบโตได้เร็ว แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแสงแดดนั่นเองนะคะ ซึ่งแสงแดดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยเนาะที่จะทำให้ต้นบอนสีของเรานั้นสวยงาม มีสีที่สวยงามลายเด่นชัดนะคะ บอนสีตัวนี้ก็คือเมื่อเขากัดสี ได้เต็มที่เนี่ยใบของเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆมีสีชมพูหวานเลยนะคะ เขาก็จะชอบแสงแดดที่ลำไรนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นแสงแดดในยามเช้านั่นเองนะคะ แสงแดดในยามเช้า แสงแดดครึ่งวัน หรืออาจจะเป็นแสงแดด ในตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ได้รับแสงแดดโดยตรง หรือว่าแสงแดดจัดเนี่ยจะทำให้ใบของเขานั้นมีใบไหม้ได้นะคะ หรือถ้าในกรณีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าน้องเขาเนี่ยไม่ได้รับแสงแดดเลย ใบของน้องเขาก็จะซีด แล้วก็มีลำต้นที่อ่อนแอนั่นเองนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะเพื่อนๆว่าบอนสีต้นนี้นะคะ ก็คือเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ ดูใบของน้องเขาแบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงนะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มแทงหน่อแทงยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นลูกของเขานะคะเนี่ย บอนสีต้นนี้นะคะเพื่อนๆมิ้นก็ได้เลี้ยงเขาไว้นอกตู้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีวิธีการดูแลเขาก็มีแค่3อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้บอนสีของเรานั้นสวยงาม แล้วก็เจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะเพื่อนๆ เพียงแค่3สิ่งเท่านี้ละค่ะเพื่อนๆในการเลี้ยงบอนสีฮองเฮานะคะ ให้เขามีใบที่สวยงามเจริญเติบโต มีลำต้นที่แข็งแรงแล้วก็แทงหน่อแทงรากได้เร็วนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของดินนะคะ เพื่อนๆเขาจะชอบดินร่วนนะคะ ดินที่สามารถระบายน้ำได้ดี และควรรดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ เพื่อนๆยิ่งหน้าร้อนเนี่ยเราควรรดให้เขาทุกวันเลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแสงแดดนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ